วันนี้เราก็จะมาสุ่มตุ๊กตากัน ทำเองนะคะ นี่ มาครามกันก่อน อันนี้ มีเยอะ จำได้ว่ามีเยอะ เสียงอะไร นี่มาเปิดกัน อันแรกก็ Cry Baby ที่จริงอันนี้เป็นสี Secret นะคะของจริงเป็นสี Secret อันนี้อ่ะ มาอันต่อไปกันเป็นชินโนบุ ในตัว อะไรนะ จำชื่อหนังไม่ได้นะคะก็ขออภัย นี่น่ารักมากเอามาอันต่อไปกันเป็นน้องหมีใส่เสื้อ มันสี secret เลยอ่ะสี secret ของเออ Baby Three เวอร์สามอ่ะทุกคนรู้จักไหม ทุกคนลองไป search ดูมันจะมีเสื้อแบบนี้เนี่ยแหละแล้วก็จะเป็นน้องหมีแบบนี้เหมือน ถ้าเป็น Baby Three จริงๆจะเป็นแบบสีแบบนี้เลยเป็น secret นะ แล้วต่อไปก็เป็นหนูแฮมสเตอร์ มาซากุชิเลยอะ ไหนอันนี้เหมือนไหม โอ้โหแข็งโป๊ะเลย แค่นี้แหละบ๊ายบาย